นี่ก็คือเครื่องฉีดพลาสติกของเรานะครับ โดยโครงสร้างของเครื่องฉีดพลาสติกนะครับ มาดูในส่วนแรกนะครับ ส่วนแรกก็คือชุดฉีดนะครับ ภายในชุดฉีดก็จะประกอบไปด้วย หนึ่งนะครับ กระบอกฉีดนะครับ ภายในกระบอกฉีด ก็จะมีฮีตเตอร์ แล้วก็มีหัวฉีดนะครับ แล้วก็จะมี สกรูนะครับ เพื่อปั่นนะครับ โดยสกรูก็จะทำงานโดย มอเตอร์ไฮดรอลิกนะครับ มอเตอร์ไฮดรอลิกนี้นะครับ จะทำงาน ปั่นนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็คือ ชุดเลื่อนการฉีดนะครับ ก็จะมีอยู่สองชุดนะครับ ก็คือ ชุดแรกชุดบนนะครับ เป็นการ ทำงานโดยจังหวะฉีดนะครับ ส่วนชุดล่างนะครับ เป็นการเลื่อน ชุดฉีดทั้งหมดเลยครับ ก็คือการเลื่อนชุดฉีดทั้งชุดนะครับ และส่วนต่อมาก็คือ ส่วนของแม่พิมพ์ ส่วนของแม่พิมพ์ก็จะประกอบไปด้วย อย่างแรกนะครับ ก็คือตัวจับยึดแม่พิมพ์นะครับ ก็จะมีสองฝั่งนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะมี ระบบ กลไกการเปิดปิดแม่พิมพ์นะครับ ซึ่งระบบกลไกการเปิดปิดแม่พิมพ์นะครับ ก็จะมีเพลานำเลื่อนนะครับ เพื่อทำการเลื่อน ในการเปิดปิดของแม่พิมพ์นะครับ ต่อมานะครับก็คือฐานเครื่อง ฐานเครื่องนี้ก็จะประกอบไปด้วยอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ที่ ใช้ในการทำงานนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นปั๊มไฮดรอลิกนะครับ วาล์วควบคุมนะครับ ถังน้ำมันนะครับ เพื่อทำการเก็บอุปกรณ์ต่างๆนะครับ แล้วต่อมาในส่วนควบคุมนะครับ ก็คือตู้ควบคุมของเรานะครับ โดยหน้าตาแผงควบคุมนะครับ ก็จะ ทำการ ก็จะมีอุปกรณ์สั่งงานต่างๆนะครับ ก็ในส่วนแรกนะครับ ก็คือเป็นส่วนของการแมนนวลนะครับ ก็คือ ทำการ เลือกการทำงานต่างๆครับ เปิดโมนปิดโมน หรือว่าทำการฉีดนะครับต่างๆครับ ในส่วนต่อมาก็ทำการ เลือกโหมดการทำงานนะครับ เมื่อเลือกโหมดการทำงานเสร็จนะครับ ก็ในส่วนต่อมานะครับ ก็คือ timer timer นี้จะเป็นตัวตั้งเวลาในการฉีดนะครับ ว่าเราจะตั้ง เวลาในการฉีดเท่าไหร่ ของผมจะตั้งไว้ ห้า วินาทีนะครับ เพื่อทำการทดลองนะครับ ต่อมาก็คือ counter counter ก็เป็นตัวนับจำนวนชิ้นงานนะครับ เพื่อทำงานในโหมด auto นะครับ ว่าเราจะทำงานกี่ชิ้นนะครับ อ่าแล้วต่อมาในส่วนต่อมาก็คือฮีเตอร์นะครับ ฮีเตอร์ก็จะบอก บอกตำแหน่งต่างๆครับว่า ในส่วน หัวฉีดนี้มีอุณหภูมิเท่าไหร่ กลางกระบอกมีอุณหภูมิเท่าไหร่และ ปลายกระบอกมีอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับเราโดยที่เลขด้านล่างคือค่า set point นะครับ คือค่าที่เราจะตั้งไว้นะครับ โดยส่วนด้านบนก็จะเป็นค่าอุณหภูมินะครับ ที่ ที่ กระบอกสูบนะครับ ว่าตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ ในส่วนการทำงานนะครับ อย่างแรกนะครับก็คือมาถึงนะครับก็คือ on heater นะครับ แล้วก็ กดปุ่ม start นะครับ เพื่อทำการให้มอเตอร์ไฮดรอลิกทำงานนะครับ จากนั้นนะครับมาดูใน จังหวะการทำงานนะครับ ก็คือการทำงานในโหมดของ manual นะครับ ว่าเครื่องฉีดพลาสติกนี้ทำงานไงนะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับก็คือการ ปิดประตูนะครับ ประตูนี้จะเป็นเหมือน safety ตัวหนึ่งนะครับ ถ้า เราไม่ปิดประตูก็จะไม่สามารถทำงานอะไรได้เลยนะครับ ไม่สามารถสั่งงานอะไรอะไรได้เลยนะครับ ขั้นแรกนะครับก็คือเราจะต้องทำการปิดประตูนะครับ เมื่อเราปิดประตูนะครับ และในส่วนต่อมาคืออย่างแรกก็คือเราต้องทำการปิดแม่พิมพ์นะครับ ก็คือกด close mode นะครับ แม่พิมพ์ก็จะถูกปิดนะครับ ต่อมาก็คือเลื่อนชุดฉีดเรานะครับ เราก็ทำการเลื่อนชุดฉีดนะครับ โดยเมื่อเลื่อนชุดฉีดมาแล้วจะมี limit switch หนึ่งตัวนะครับ เพื่อทำการเช็คตำแหน่งของชุดฉีดนะครับ ว่า ชุดฉีดนั้นอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องหรือไม่นะครับ และต่อมาก็คือจังหวะการฉีดนะครับ จังหวะการฉีดนี้ก็จะขึ้นอยู่กับเวลาที่เราตั้งไว้ด้วยนะครับ เมื่อครบเวลานะครับ ต่อมาก็คือต่อไปก็คือการ ถอยสกรูนะครับ ถอยสกรูเพื่อไปเติมเม็ดพลาสติกนะครับ แล้วก็จะมีมอเตอร์ไฮดรอลิกหมุนอยู่นะครับ เพื่อรักษาความดันนะครับ ไม่ให้พลาสติกไหลย้อนกลับมานะครับ เมื่อเติมเม็ดพลาสติกเสร็จแล้วต่อมาก็คือการย้ำ ย้ำรักษาความดันนะครับ ก็คือการฉีดกลับเข้าไปใหม่อีกครั้งนะครับ และมอเตอร์ไฮดรอลิกนี้ก็จะปั่นนะครับ เพื่อทำการ ให้พลาสติกนั้นไหลออกไปด้วยนะครับ จากนั้นนะครับ ก็ทำการ ปล่อยให้ชิ้นงานเย็นตัวนะครับ เมื่อชิ้นงานเย็นตัวเสร็จแล้ว ชุดฉีดกับชุดแม่พิมพ์ก็ทำการถอยนะครับ แล้วก็เข็มกระทุ้งชิ้นงานก็จะทำงานนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเลือกในโหมดของ Semi Auto นะครับ ก็คือกึ่งอัตโนมัติ โดยจังหวะการทำงานก็จะเหมือนในจังหวะที่ได้อธิบายไปข้างต้นนะครับ ก็คือปิดพิมพ์เลือกชุดฉีดนะครับ แล้วก็ทำการฉีด เมื่อครบเวลาที่กำหนดก็ทำการถอยสกรูนะครับ เพื่อเติมเม็ดพลาสติกนะครับ เมื่อเติมเสร็จแล้วจะมี limit switch check นะครับ แล้วก็ทำการฉีดย้ำรักษาความดันนะครับ เมื่อย้ำรักษาความดันเสร็จ เราก็จะปล่อยให้ชิ้นงานเย็นตัวลงนะครับ เมื่อชิ้นงานเย็นตัวลงก็ทำการ ถอยแม่พิมพ์นะครับ แล้วก็ถอยชุดฉีดแล้วเข็มกระทุ้งชิ้นงานก็จะทำงานครับ โดยที่ จังหวะกึ่งอัตโนมัตินี้นะครับ เราจะไม่สามารถทำซ้ำได้นะครับ จนกว่าเราจะปลด ประตูนะครับ ต่อมานะครับก็คือโหมด auto นะครับ โหมดอัตโนมัตินะครับ โหมดอัตโนมัตินี้ผมจะตั้งชิ้นงานไว้ก็คือจำนวนสองชิ้นนะครับ ก็คือ ข้างบนนี้จะเป็นจำนวนชิ้นงานที่ยังคงเหลืออยู่นะครับ ว่าต้องทำ ว่าต้องทำงานอีกกี่รอบนะครับ ส่วนข้างล่างก็คือค่าที่เซตไว้นะครับ ว่าจะให้ทำงานกี่รอบนะครับ โดย เรามาเริ่มการทำงานนะครับ ก็คือปิดประตูก่อนนะครับ แล้วก็เลือกไปที่โหมด auto นะครับ เครื่องฉีดพลาสติกก็จะทำงานตามจังหวะต่างๆนะครับ เมื่อปิดพิมพ์เสร็จนะครับ ก็ทำการฉีดนะครับ หลังจากฉีดเสร็จแล้วก็ย้ำรักษาความดัน ย้ำรักษาความดันเสร็จก็จะปล่อยให้ชิ้นงานเย็นตัวนะครับ หลังจากชิ้นงานเย็นตัวนะครับ ก็ทำการ ถอยแม่พิมพ์และถอยชุดฉีดครับ เข็มกระทุ้งชิ้นงานก็จะทำงานนะครับ ชิ้นงานก็จะหล่นลงมานะครับ ตามช่องนี้นะครับ เมื่อชิ้นงานหล่นลงมานะครับ เคาน์เตอร์ก็จะนับจำนวนนะครับ ก็คือลดลงไปแล้วหนึ่งชิ้นนะครับ เหลืออีกหนึ่งชิ้นนะครับ ก็คือ ในการทำงานอยู่นะครับ จังหวะการทำงาน ในรอบที่สองหรือรอบถัดไปก็ยังคงเหมือนเดิมอยู่นะครับ เมื่อครั้งที่สองครับเข็มกระทุ้งชิ้นงานทำงานออกนะครับ ก็คือชิ้นงานก็จะไหลลงมานะครับ เมื่อชิ้นงานไหลลงมาครับเคาน์เตอร์นับจำนวนนะครับ ก็จะนับนะครับก็คือ เป็นศูนย์แล้วนะครับ ก็คือไม่มี ไม่จำเป็นต้องทำงานต่อแล้วนะครับ ก็คือการทำงานนั้นสิ้นสุดลงแล้วนะครับ จากนั้นก็ทำการกดนะครับ แล้วเราจะ reset นะครับ ก็คือ reset เคาน์เตอร์นะครับ ก็โดยการกดปุ่ม อาร์ เอส ที นะครับ เพื่อทำการ reset นะครับ สรุปนะครับ ตอนนี้เครื่องฉีดพลาสติกนะครับ ก็สามารถ ทำตามเงื่อนไขการทำงานได้ทั้งหมดนะครับ ก็คือสามารถ ทำในคำสั่งของ manual นะครับ แล้วก็กึ่งอัตโนมัติ แล้วก็ระบบอัตโนมัตินะครับทำได้ครบนะครับ